สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์อีกนะคะเป็นคลิปที่สองของวันที่ วันที่เจ็ดนะคะคุณพ่อคุณแม่คะวันนี้คงจะเป็นวันที่เจ็ดนะคะเจ็ดธันวาปีหกสี่นะคะ นี่ก็จะสิ้นแล้วนะคะสิ้นอีกแล้วสิ้นหนึ่งปีแป๊บๆนะคะนี่นะคะหญ้าของแม่ควานนะคะคุณพ่อคุณแม่คะนี่นะคะรอยไถแปลนะคะต้นหญ้าตอนนี้ก็เหลือแต่ตอนะคะแม่ควานก็ปลูกเยอะพอสมควรนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ แต่น้ำก็มาท่วมนะคะทั้งข้าวปลาเสียหายหมดเลยนะคะนี่นะคะ นี่นะคะเสมอขาวๆนี่แหละค่ะเป็นร่องๆนี่นะคะต้นหญ้าที่ตายนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะทางนู้นจะเหลือริมสระนะคะก็เหลือ ก็มีเหลือก็เหลือแต่ต้นตายนะคะนี่นะคะ ริมสระนะคะ นี่ค่ะคุณพ่อคุณแม่คะนี่ลงทุนมาไม่น้อยเลยนะคะไหนจะค่ารถไถไหนจะพันหญ้านะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ลงอยู่จุดนี้นะคะแม่ควานก็ ต้อง หมดเยอะนะคะก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็เหลือไม่เหลืออะไรเลยนะคะเหลือแต่ ตอนะคะที่ตายแล้วนะคะข้าวปลาก็เสียหายหมดเลยนะคะ ยายหลานเป็นอะไรเนาะนู่นนู่นนะคะมาแล้วมาแล้วแม่ควานก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาลัดที่นาตัวเองก่อนนะคะ ยายหลานเป็นอะไรเนาะลมแรงด้วยนะคะ ยายนวลอย่าพาหลานวิ่งเด้อยาย นี่นะคะช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะข้าวปลาที่เสียหายนะคะ ไม่เหลืออะไรเลยนะคะมีแต่กลิ่นเน่าเหม็นของฟางของข้าวนะคะ ข้าวที่โดนน้ำก็ออกรวงแล้วนะคะบางจุด บางจุดก็ออกรวงก็สุกเต็มต้นนะคะคุณพ่อคุณแม่ขานี่ค่ะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะคุณพ่อคุณแม่ขา นี่นะคะ ริมสระนะคะริมสระก็มีแต่ เหลือนะคะแต่เหลือก็ตายนะคะเกือบหมดนะคะมีแต่ยอดขึ้นเขียวๆนิดๆหน่อยๆนะคะ อืม นี่นะคะคุณยายกับหลานเดินมานู่นแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะพาขึ้นตรงฝายนะคะที่เขา ขุดนะคะแต่ก่อนก็เป็นทำเลเลี้ยงช้างหาปูหาปลาบ้างหา หน่อไม้หามันขุดมันนะคะแต่เดี๋ยวนี้ตรงนั้นก็ กลายเป็นแอ่งบ่อน้ำใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณแม่คะเทลาดปูนนะคะเป็นที่ท่องเที่ยวนะคะเดี๋ยวแม่ควานจะพาติดไปติดตามนะคะจะอยู่ใกล้นาของแม่ควานนะคะ ทำเลก็ดีเหมือนกันนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะ ทำเลดีมากเลยนะคะ ทำเลดีมากเลยนะคะ แม่พรมีคะแนนก็จะมาถมนะคะมาถม ที่นะคะ ตอนที่เขาขุดก็คิดไม่ทันนะคะคุณพ่อคุณแม่คะถ้าที่คิดทันก็จะมาถมสระนะคะเพราะสระตรงนี้จะตื้นมากนะคะไม่มีปลานะคะแป๊บเดียวก็จะแห้งเหือดเลยนะคะเพราะจะอยู่เนินนะคะจะอยู่ตรงโนนนะคะ นี่นะคะอือ นี่นะคะโอ้โหก็มีนะคะน้ำท่วมคงจะมีปลาเล็กปลาน้อยนะคะเดี๋ยวให้แห้งกว่านี้ก่อนแม่ควานจะ เอาเครื่องสูบมาสูบเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ก็คงจะมีแต่ปลาซิวปลาเล็กปลาน้อยนะคะปลาหมอนะคะ ปลาใหญ่ก็คงไม่มีนะคะเพราะจะเป็นที่สูงนะคะเป็นเนินนะคะไม่ใช่ที่ลุ่มนะคะ ที่มีน้ำขนาดนี้ได้นะคะก็เพราะน้ำท่วมค่ะน้ำท่วมหมดเลยนะคะโอ้โหนี่นะคะ สระของแม่ควานนะคะตรงนู้นก็หญ้านะคะปลูกทุกที่นะคะคุณแม่คุณพ่อคะเพื่อให้ยายนวลได้ทานได้กินนะคะ แต่ก็มาเจอนะคะภัยธรรมชาตินะคะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่คะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะ ช้างตกงานน้ำท่วมนานะคะคุณพ่อคุณแม่คะข้าวปลาก็ต้อง ข้าวยากหมากแพงนะคะข้าวปลาก็ต้องซื้อนะคะ ซื้อข้าวสงข้าวสารนะคะซื้อทุกอย่างนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะ ปลาก็เยอะพอสมควรนะคะปลานะคะปลาซิวปลาซิวปลาสร้อยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูปลาซิวปลาสร้อยกันนะคะ <coughs> นี่นะคะ แม่ควานต้องถือโทรศัพท์ดีๆล่วงลงไปแล้วไม่เหลือค่ะ <laughs> นี่นะคะโอ้โห โอ้โหปลาซิวปลาสร้อยก็เยอะพอสมควรนะคะ เดี๋ยวให้แห้งกว่านี้ก่อนนะคะจะมาสูบนะคะ เดี๋ยวก็แห้งแล้วนะคะไม่ถึงกุมภานะคะ กุมภาไม่ถึงกุมภานะคะเพราะว่าจะอยู่เป็นเนินนะคะไม่ใช่ที่ลุ่มค่ะถ้าที่ลุ่มจะทนนะคะ นี่ก็อาจจะทนได้นะคะเพราะน้ำที่เขาขุด จะหล่อเลี้ยงเข้ามานะคะเพราะจะเชื่อมต่อกันนิดๆหน่อยๆนะคะจะอยู่ใกล้กันมากเลยนะคะ นี่นะคะนี่นะไอ หญ้าของแม่ควานนะคะแม่แม่ขานี่นะคะที่ปลูกไว้ริมสระนะคะก็ตาย เหลือแต่ยอดนะคะ มาแล้ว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 เดี๋ยวเราไปส่องกันมาแล้วยายหลานมาแล้วจ้า เอาเอาเอา action หน่อย action หน่อย กวักมือกวักมือ action action มาแล้วยายหลานมาแล้ว <laughs> โอ้โห หลานพร้อมทรัพย์ของเรานะคะเก่งมากเลยนะคะ อือหือเก่งมากเลย นี่นะคะ โอ
ปลาเยอะนะครั้บสระ
บรรยากาศ
เราเนี่ยครับ ปลาเยอะปลาเยอะ
นี่นะคะอ้าวติดตามบรรยากาศนะคะขึ้นตาม ไปอีกนิดเดี๋ยวก็ค่อยตีโค้งกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เดินชมทุ่งนะคะ
กินหญ้านี่
เออเอาไปกินหญ้าเลยกินหญ้า อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าให้ยายนวลกับหลานพร้อมทรัพย์ไปกินหญ้าที่แม่ควานปลูกไว้นะคะ นี่ ยืนกินมีแรงจะได้เดินแป๊บหนึ่งก็ตีกลับบ้านเราแล้วนะคะ นี่นะคะบรรยากาศหายากนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า เอาเอาเป็นอะไร เอาเดินเดินเดินยายเดิน จะได้กินหญ้ากัน คุณยายนี่ก็คงจะเอาแต่ยอดนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ก็มีเหลือแต่ยอดเลยค่ะ ใบต้น ตายหมดเลยนะคะเอาไม่ทันนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ จอบของแม่ควานยังฝังอยู่อยู่ในนาเลยนะคะ เอาไม่ทันนะคะฝนมาวันเดียวนะคะเต็มเลยค่ะ ฝนมาวันเดียวท่วมวัดเลยนะคะ โอ้โห โอ้ยายนวล <laughs> ยายนวลจะกินแต่ยอดยาย ยายนวลจะกินแต่ยอด นี่ก็เริ่มสวยแล้วนะคะถ้าฝนลงมานะคะตรงนี้จะไม่ตายหมดนะคะ เพราะจะอยู่ตรงเนินนะคะริมสระค่ะ อ่ะถอยมาเลยถอยมาเลย อ่ะกินแค่นี้แหละ เดี๋ยววันหลังแม่ควานจะมาตัด
จะรีบไป
อ่ะจะได้รีบไปรีบกลับบ้าน
จะถึงก็หลายกิโลครับประมาณห้ากิโลครับ
อืม กว่าจะถึงอีกก็ประมาณ กี่กิโล ก็เดี๋ยวก็ตีโค้งแล้วนะคะตีโค้งก็ออกลาดยางนะคะคุณพ่อคุณแม่ ออกลาดยางนะคะเดี๋ยวแม่ควานก็จะติดตามให้ดูแป๊บหนึ่งก็จะกลับเหมือนกันนะคะ จะลัด จะลัดข้างหน้าอีกนะคะ จีแม่ย้องถ้าเธอก็ลบกลอยเมนว่าลัดอังตู้บ่ น่าเทาะลาดยางตัวนี้ นี่นะคะลาดยางแล้วนะคะ ลาดยางแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะที่ตรงยายนวลเคยผูกนะคะ กลายเป็นแอ่งขนาดใหญ่ไปเลยนะคะเดินนะคะเดิน นี่นะคะ อังตู้เด อ่ะจะเดินโค้งออกถนนใหญ่นะคะ นี่นะคะโอ้โห นี่นะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ตรงเลี้ยงช้างสมัยแต่ก่อน หาปลูหาปลา หามันหามาหน่อไม้นะคะ นี่นะคะตรงนี้แหละที่ยายนวลผูกนะคะจะเป็นต้นว่าใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะติดตามไปนิดนึงเดี๋ยวแม่ควานก็จะ เดินกลับนะคะเพราะเอา รถอีกนะคะ เพราะไม่มีใครขี่มอเตอร์ไซค์ตามเลยนะคะ นะคะบรรยากาศสวยมากเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดินเดินนิดหน่อยหน่อย นี่แม่ควานก็จะกลับแล้วนะคะ นี่นะคะบรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ ท้องทุ่งนาของเรานะคะ ก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะลาดยางกำลังเข้านะคะ นี่นะคะ นี่นะคะช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ นี่เดินจะไม่ทัน ยายหลานเสียแล้วแม่ควานนี่ แม่ควานก็อายุเยอะยายนวลก็อายุเยอะ นี่นะคะ สู้ๆค่ะสู้ๆนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปลัดทางนู้นเลย บางทีก็จะกลับบ้านก่อนเลย <laughs> นี่ก็จะเดินอ้อมนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเดินอ้อมก็จะตีกลับบ้านเรานะคะลาดยางขึ้นลาดยางนะคะ นี่เดินเร็วนะคะแป๊บเดียวเร็วเร็ว เดี๋ยวเอาคุณยายเข้าบ้านก่อนนะเดี๋ยวจะไปกินน้ำอาบน้ำให้คุณยายที่บ้านอีก นี่นะคะ เอาเอาเอาหวัดดีทางนี้หน่อยเอาโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อยก่อนจะจบคลิป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก่อนจะจบคลิป ก่อนจะจบคลิปขอภาพสวยๆหน่อยเอาโชว์ขอบคุณหน่อยขอบคุณแม่แม่หน่อยขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยเร็ว ขอบคุณหน่อย
ได้ขอบคุณ
<laughs> ยายยายนี่ขวางทางไว้เลยคุณยาย
ไม่ได้เลยเอานี่เอานี่
เอาเอาสวัสดีหน่อยเร็วกวักมือกวักมือก่อน
ฟังมือแล้ว
กวักมือ
ฟังมือก่อน
กวักมือก่อนกวักมือหาแม่แม่ก่อนกวักมือก่อนเรียกแม่แม่หน่อยเรียกหน่อย กวักมือกวักมือ นี่นะคะยายหลาน
ยายห่วง
ยายห่วงยายมาให้ห่างเลยนะคะ แม่ควานก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะบรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะนี่นะคะ กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะคะ แม่ควานบริเวณนี้ก็จะเป็นที่ของแม่ควานเหมือนกันนะคะปลูกยูคาแต่ตอนนี้ก็ เป็นหนองน้ำใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ แม่ควานก็จะขอจบคลิปสวยๆไว้ตรงนี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านทุกพลังทุกกำลังใจขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ